สองหางให้โชค โอ้ใครเคยเห็นบ้างเนี่ยทุกคน ครับเรา ครับ โอเคบ้างครับโอ้นี่เชิญนะครับใครมานะคัรับโอเคเดี๋ยวนี้
ครับโชคคร บ ไหว้ปู่แล้วรับโชครับโชคกันครับผม
เดี๋ยววันนี้นางรำมาลำด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการจับเลขเดี๋ยวเรามา
ครับผม ครับ
ลุยกันตรงนี้เลยนะ
โมงไทยรัฐข่าวเช้า ชัดตรงประเด็นนะครับ ก็จะออกทีวีแน่นอนนะครับ ซึ่งหลายรายการด้วยกันก็กำลังรอ
ยอมไปแล้วโอเค
นะครับ
ยางออกแล้วนี้
ประเด็นของน้องนโมนะครับในเรื่องของการรำถวาย
เดี๋ยวพ่อปักไว้นะอนุญาตนะครับปักมันเกิน
นะครับท้าวเวสสุวรรณในค่ำคืนนี้นะครับและอีกหลายๆ
นี่นะครับ
จุดธูปขาว
นโมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
9 ดอก
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่
พูดดังๆหน่อยชึก
ไหนนะ
มูลนิธินี่โครงการส่งผู้
มูลนิธิ
เสียชีวิตฟรีทั่วประเท
เสียชีวิต ฟรีทั่วประเทศมูลนิธินะ
ศ เขาเรียกว่าสถานที่ตั้งดีกว่าสถานที่ตั้งท้าวเวสสุวรรณของบ้านฉาง
ทุกคนทุก
เป็นหนึ่งเดียวในการรวมศรัทธาของชาวตะวันออก
ออกเป็นที่ที่คนบ้านฉางเขาจะรู้กันนะครับเป็นที่
ชาวตะวันออก ต้องมานับตรงต้องมาไหว้ตรงนี้ เพราะว่ามี
มี
องค์ใหญ่มาก
โครงการที่จะจัดตั้งหรือทำองค์ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ที่ส้มหล่นที่แยกส้มหล่น
ที่แยกส้มหล่นนะคะ
ถัดไปอย่างนี้อีกประมาณสัก
ตอนนี้เขาก็กำลังแบบว่า
3-4 กิโล
รวบรวมความศรัทธาให้ประชาชน
อนุโมทนาบุญสาธุนะครับเอานี่ครอบครัวเราร่วมกับป๋าทำบุญด้วยนะครับนี่เดี๋ยวทำบุญลงศพไปด้วยโอเคไปทำกับป๋าดีกว่า
อ่า ได้ค่ะ
ทำยังไง
แล้ววันนี้วันนโมมาทำอะไรด้วยนี่
วันนี้มารำนะคะ มารำถวายท้าวเวสสุวรรณ
วันนะครับวันนี้พร้อมไหม
พร้อมมากๆร้อยดิ
<laughs> กี่เปอร์เซ็นต์
ต้องร้อยแล้วอ่ะ
วันนี้ขอให้โชคดีนะครับขอให้ทุกคนที่ติดตามช่องของเราได้โชคได้ลาภด้วยนะครับเดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวพอเราลำเสร็จใช่ไหมแล้วเรานี่เราหันไปฝั่งนี้เลยนะครับนี่เราต้องไปเลือก นะครับนี่เลขเด็ดนะครับทุกคนโอเคไปร่วมกับป๋าเลย
อ๋อ ใช่ต้องมาวาง
เอาเลยเดี๋ยวร่วมทำบุญ อ้าวใส่ให้ป๋าด้วย
โมฝากด้วยค่ะทำบุญด้วยกัน
ฝากด้วยป๋าด้วยนะครับ ป๋าครับ
นี่นะ
โอเควันนี้ป๋ามาทำอะไรครับเนี่ย
มาทำบุญลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพ เพื่อให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
วันนี้นะครับป๋า
มารับส่วนบุญส่วนกุศล
นะครับโอเค
ที่เราทำกันไปในวันนี้ด้วยนะ
โอเคนะครับ
ญาติพี่น้องทุกๆฝ่ายมีคงเอียงรัตนะ
ครับ
สีโท
ครับ
มีจันทร์
โอเคป๋ามากี่ครั้งแล้วครับที่นี่
อันนี้เป็นครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรกนะครับผ่านตลอดไม่เคยแวะนี่
ผ่านครับส่วนมากผ่านแล้วยกมือไหว้
โอเคนะครับนี่มากับครอบครัวนะครับป๋ามาครอบครัวป๋านะครับโอเคร่วมโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับงวดนี้ขอให้ทุกคนถูกรางวัลใหญ่นะครับโอเค เอาเลยครับ
เอา
นโมเรามาดูนี่ดูอะไรหนู หนูอ๋อมาเลย ดูดิ
ไหน
โอ้เดี๋ยวนะ
สองหางยังมีชีวิตอยู่
นี่เป็นจิ้งเหลนอะไรเนี่ยลูก
จิ้งเหลนธรรมดา
อ๋อธรรมดานี่ครับนะ
ไม่โชคนะ
อยู่มานานยังครับเนี่ย
อยู่มาได้2 เดือนค่ะ
2 เดือนแล้วนะครับโอ้
อันนี้ชุดเล็กแล้วแต่เราทำบุญนะคะ
ชุดเล็ก
ใหญ่สมดวงสะเดาะเคราะห์นะคะ
ได้เลยครับป๋าเลือกตามสบายเลยใครอยากทำบุญเลย เราหยิบเลยหยิบเลย
นี่
เรามาดูนะครับ
นักข่าวเตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะนักข่าวเตรียมที่จะทำประเด็น
เห็นแล้ว
โอเคนี่แม่เห็นแล้ว
ในวันพรุ่งนี้
แม่มาดูแล้วนี่จิ้งเหลนสองหางอีกสักรอบนะครับ
ช่อง 34ไทยรัฐทีวีช่อง32
พ่อร่วมใส่บุญเองนะ
รถไฟนะฮะทุกช่องในเมืองไทยก็กำลังต้องการประเด็นที่น้องนโมนะฮะจะได้รำเพื่อถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณตามที่นะครับเราได้กราบเรียนไปในเบื้องต้นนะครับและชมผ่านการไลฟ์สดของน้องของนะครับ ผู้ก่อตั้งโครงการสายธารสะพานบุญน้องปอนได้อีกหนึ่งช่องทางนะฮะในการไลฟ์สดนะครับ ของช่องของน้องปอนนะฮะในการนะครับรำถวายแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณในค่ำคืนนี้อีกด้วยนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับในโลกออนไลน์ก็ดีหลายๆท่านที่เดินทางมานะครับมา พบเห็นการนะครับมาชมการแสดงเพื่อไหว้ท้าวเวสสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังมีของแถมนะในการรับชมการแสดงไล่ลำเพื่อถวายแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณในค่ำคืนนี้นะฮะก็
ครอบครัวเหรอ
ตอนนี้นะครับน้องนโมก็ออกมา บนพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังที่จะทำบุญกับครอบครัว นะครับสำหรับการ ถวายแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณอีกด้วยก็จะเห็นได้ว่าน้องนโมนั้นนะครับก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยสดงดงามสำหรับถวายแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณตามที่ผมได้กราบเรียนไปในเบื้องต้นนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันดีวันแห่งความรักนะครับ
วันนี้เราทำของนโมโอเคไม่มีปัญหา
และ น้องปอนจากกิจแต่งตั้งก็ได้นะครับจัดเตรียม
มิ ยอ
51
นางรำที่มีความสามารถนะครับใน
โอเค
51
เรื่องของการแสดงศิลปะท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปะถิ่นทางด้านแดน
ไปเดี๋ยวนั้นโมเอานี้ไป
ปีชวด
ใต้ หรือศิลปะทางด้านภาคตะวันออกนะฮะ
ตรวจเอาไปเราไป นำไปผูกตรงนู้น
เพื่อ นะส่งเสริมนะ
เอาเลย
ไปเลย
ครับเยาวชนในเรื่องของการสืบสานประเพณี
นี่
ส่งเสริมเยาวชนในเรื่องของการแสดงออกถึงความสามารถต่างๆ
เกือบไปแล้วดีโชคดีที่เขามาบอก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นน้องน
ก็แม่ไม่รู้เนาะ
โอ
โมนะ
ปกติ
เคนี่เดี๋ยวให้น
ครับก็
ได้ความรู้อีก
โมไว้นะ
เป็นผู้ประกวดในรายการประกวด
โอเคเอาไปเลยนโม
เอาไปผูกเลยค่ะ
ผูกได้เลยครับ
รายการประกวดร้องเพลงนะครับในช่องรายการต่างๆของเมืองไทย
ผูกตรงไหนก็ได้ลูก อันนี้หลอดไฟนะห้าม
นะครับมาครบทุกช่องแล้วนะฮะและยังได้
อันนี้ผูกได้เลย
เอาถู
รับรางวัลชนะเลิศนะฮะอีกหลายรายการด้วยกันนะครับเชื่อว่าถ้าท่านที่นะครับยังไม่มีธุระไปไหนได้รับชม
เอาได้เลย โอเค ผูกเสร็จเรียบร้อยสาธุนะครับ
การไล่รำของน้องนโมนั้นก็จะ
นี่ ผูกดวงผูกดวงเขาบอกว่าเขียนชื่อแล้ว
ถือเป็นนะครับ บุญวาสนาที่จะ บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณไปพร้อมกันอีกด้วย
วันเดือนปีเกิดและปีนักษัตริย์ของใครของมันนะไม่รวมกันเมื่อกี้น้องก็บอกแล้วห้ามครอบครัวโอเคไปนโมหยิบไปนี่ลูก
ส่วนในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะที่จะถึงนี้นะครับ
นะไปเลย
น้องกรจากกิจแต่งตั้ง
อันนี้ต้อง กลับไป
ด้าน
ก็ได้
แล้วเหรอคะ
นี้ด้านนี้นี่จ้ะ
นะครับกำหนดถือฤกษ์งามยามดีในเรื่อง
ด้านนี้จ้ะ ไปเลย อ้าวไป
แผ่บารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นนะจะนะครับหากปกปักรักษาและนะครับ
ไปเลย เอา จุดเลย
มานะครับในวันที่
แล้ว
20 กุมภาพันธ์นี้นะครับถือฤกษ์นะครับในเวลา 9 นาฬิกานะก็ มาร่วมกัน
เอาผ่านไว้ก่อน
อะไรนะ
บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณและ
เอาพี่จุดธูป
นะครับมาร่วมกันนะครับ
เอาพี่จุดธูปเดี๋ยวเอา
ในพิธีเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ได้อีกด้วย
เชือกไอ้นี่ยางอ่ะ นี่นะ
ย่าไปไหน
ซึ่งวันนี้นะครับไม่ต้อง
ยางเดี๋ยวไปผูกนู้นเดี๋ยวพ่อไป นี่นะครับเอายางออกก่อน
วันนี้ท่านที่เดินทางมาถึงนะครับวันนี้คนบ้านฉางนะ
ไปเลย
ในวันแห่งความรักวันนี้ไปพร้อมกันอีกด้วย
จ้าแล้วนั่งไว้นี้เลย
ก็ขอทุกท่านนะครับ
เรานั่งไว้ นี่ตั้งน้ำแล้วนะครับนี่
ใจจดใจจ่ออยู่ณขณะนี้นะครับก็ซึ่งก็ขอเวลานิดนึงนะครับขอเวลาอีกสักนิด
ตั้งแล้วนะคะเมื่อกี้นะนี่น้ำแดง แล้วก็น้ำ
ยืนก็ได้เอา
นึง
น้ำโมนั่งยองๆ
อันนี้นี่เดี๋ยวนี้ให้
ก็ตอนนี้นะครับนางรำนะครับนางรำนะครับก็กำลังที่จะ
ก็ได้ลูก ป้าใส่เลยนะ
จุดธูปเพื่อ
เอาเดี๋ยวป้าแทนนะครับเดี๋ยว
นะครับ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับในการเตรียมตัวก่อนที่จะรำถวาย
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสาธุนะครับ
นะครับ เพื่อนะครับออกรายการทีวีต่างๆพรุ่งนี้เช้านะครับ 9 โมงไทยรัฐข่าวเช้าชัดตรงประเด็นนะครับก็จะออกทีวีแน่นอนนะครับซึ่งหลายรายการด้วยกันก็กำลังรอ
ช่วยน้ำโมหน่อยเพราะนี่เดินทางนั่งลำบาก โอเค ยอมไปแล้วโอเค
นะครับ
ใช่
ยางออกแล้วนี่
ประเด็นของน้องนโมนะครับในเรื่องของการรำถวาย
เดี๋ยวพ่อปักไว้นะอนุญาตนะครับปักมันเดือน
นะครับท้าวเวสสุวรรณในค่ำคืนนี้นะครับและอีกหลายๆรายการนะครับหลายๆช่องข่าว
นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ด้วยกันนะครับกำลังรอประเด็นนะครับในการรำถวายท้าวเวสสุวรรณ
นโมยืนตรงนี้ลูกเดี๋ยวพ่อถ่าย
ซึ่งมีปางอิทธิฤทธิ์ถึง6กรนะฮะและมีหนึ่งเดียวในภาคตะวัน
ครับโอ้นี่เชิญนะครับใครมานะคัรับโอเคเดี๋ยว
ครับโชคคร บ ไหว้ปู่เรารับโชครับโชคกันครับผม
เดี๋ยววันนี้นางรำมาลำด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการจับเลขเดี๋ยวเผื่อวัน
ครับผม ครับ
ลุยกันตรงนี้เลยนะครับนี่
ว่า คนอยากทาน
สี่ใบหนูขายค่า
ใครก็มาเบิกเอาเนาะ
ครับ
โดนยังไม่มาเลย
หวงร้านใคร
นี่นะครับมาเจอ
ร้านใคร ครับ ขอให้ได้โชค
จิ้งเหลนสองหางให้โชค โอ้ใครเคยเห็นบ้างเนี่ยทุกคน โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ โอเค ไหนใครเห็นบ้างทุกคน เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับโอ้สองหางจริงอ่ะทุกคน มีชีวิตอยู่ โอ้ยสองหางว่ะสองหางสองหาง โอ้ สาธุนะครับสาธุนะครับ
ที่เขาทำบุญลงศพตรงไหน
ครับ ทำบุญได้เลยนะครับทำบุญลงศพ สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกค่ะ
วันนี้มาที่
ดูสิ
มูลนิธินะคะวันนี้
ดูตรงนี้ดูตรงนี้
เป็นอะไรคะ กระดูกนะคะ ไว้สำหรับว่า
ให้เด็กๆกลัวค่ะ
เด็กๆกลัวนะคะอย่าทำบาปเหรอคะนะคะอย่าทำบาปเป็นเด็กดีเห็นไหม เขาสอนนี่นะครับมูลนิธิ ที่ส่งผู้ วายชนทั่วประเทศนะครับฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้มีโอกาสมา นี่ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศที่มูลนิธินะครับ ป๋าทำบุญด้วยใช่ไหม นี่ป๋า
ทำบุญลงศพหน่อย
อ้าวได้เลย ป๋าทำบุญลงศพนะครับนี่ สาธุสาธุ เรียนเชิญนะครับใครมานะครับนี่โครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศนะครับ อนุโมทนา บัตร นามผู้บริจาค ครับ นายธนิต โอเคนะครับเรา ครับ โอเคบ้างครับโอ้นี่เชิญนะครับใครมานะคัรับโอเคเดี๋ยว
ครับโชคคร บ ไหว้ปู่แล้วรับโชครับโชคกันครับผม
เดี๋ยววันนี้นางรำมารำด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการจับเลขเดี๋ยวเผื่อมา
ครับผม ครับ
ลุยกันตรงนี้เลยนะครับ
ว่า
ครับ
ห่วง
นี่นะครับมาเจอ
ขอให้เป็นรางวัลดีหมดนะครับ ขอให้ได้โชค
จิ้งเหลนสองหางให้โชค โอ้ใครเคยเห็นบ้างเนี่ยทุกคน โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ โอเค ไหนใครเห็นบ้างทุกคน เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับโอ้สองหางจริงอ่ะทุกคน มีชีวิตอยู่ทุกคน โอ้ยสองหางว่ะสองหางสองหาง โอ้ สาธุนะครับสาธุนะครับ
ที่เขาทำบุญลงศพตรงไหน
ทำบุญได้เลยนะครับทำบุญลงศพ สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกค่ะ
วันนี้มาที่
ดูสิ
มูลนิธินะคะวันนี้
ดูตรงนี้
เป็นอะไรคะ กระดูกนะคะ ไว้สำหรับว่า
ให้เด็กๆกลัวค่ะ
เด็กๆกลัวนะคะอย่าทำบาปเหรอคะนะคะอย่าทำบาปเป็นเด็กดีเห็นไหม เขาสอนนี่นะครับมูลนิธิ ที่ส่งผู้ วายชนทั่วประเทศนะครับฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้มีโอกาสมา ถ่ายดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่มูลนิธินะครับ ป๋าทำบุญด้วยใช่ไหม นี่ป๋า
ทำบุญลงศพหน่อย
อ้าวได้เลย ทำบุญลงศพนะครับนี่ สาธุสาธุ เรียนเชิญนะครับใครมานะครับนี่โครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศนะครับ อนุโมทนา บัตร นามผู้บริจาค ครับ ท่าน โอเคนะครับ นี่
ศิลปินเยาวชนคนบ้านฉางนะครับ จะรำถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณปาง แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับ มี 7 กรนะครับ อ่ะ ดนตรีซาวว่าไงครับ
Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhagandhā kaṭṭhapūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya.
ว่าขึ้นนะโมใส่มโนนอบน้อม พร้อมพร่ำกุเวรจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานทิพย์วิมานจาตุม มหาราชิกายมราชาโน
นะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ เป็นที่จับตาดูของเหล่าประชาชนนะครับผม เดี๋ยวขอ